บรรยากาศยามเช้าๆน้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมหน้าบาวบัวไลอีกแล้วสิลงยามมอง สิลงมายามมองก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่มองปลาโอ้ มานี่ เฮ้ สิลงไปยามมองก่อน เอาสิย้ายมองก่อน อืม โอ้แต่ขี้เหงื่อบาดนี่ แต่ขี้เหงื่อนี่ เอ๊ะ ได้ปลาบ่ได้ปลา โอ้ปลาบู โอ้ปลาบูกับปลาดุกพี่น้องเอ้ย นี่ปลาบูได้เสย ไอ้ปลาบู โอ้ปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ท่าน อันนี้ปลาบู อันนี้ปลาดุก อุ้ย ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวบอกได้สิปลดก่อนโอ้พอได้อยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้ำมันบกปลาหม้อนี่ใส่เบิ่งบกกันเด้ เลยเห็นเบิด เดี๋ยวจะคอยย่ามไปยังลายด่างผู้ เดี๋ยวสิ เอาปลาดุกก่อน ไปต่อพี่น้องเอ้ยปลดปลาดุกแล้วยาเนี่ย นี่ นี่ปลาดุก เอาอู้นี่ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ อู้ปลาอันนั้นปลายังแหละ โอ้โหเดี๋ยวจะปลดอีกก่อน น้ำบกแต่มานพี่น้องเอ้ยเพราะว่าปลามันลง อืม เดี๋ยวจะปลดก่อน อืม ได้อีกแล้ว เพราะว่าปลายามน้ำบกเบิดเลยเด้นี่เหลือแต่ให้หน้านี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยไปต่อ โอ้โหปลาอีกเห็นเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยถืออีกแล้วนี่ นี่ อีกแล้วถืออีกแล้ว โอ้หมาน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 สวงน้ำบกคือกันเด้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ หมานอีกแล้วเดี๋ยวสิยามคอยยามไปพุ่นเลยเดี๋ยวปลดปลาก่อน นี่มีแต่ปลานี่ไล่อีหลี เรียบร้อยไปต่ออีกพี่น้องเอ้ย สมาอยู่ก็แต่ โอ้เดี๋ยวปลาดุกตัวเดียวเนาะ แล้วหลุดต่อไปอีก บ่ถือสุดนี่ โอ้สองพี่น้องเอ้ย สองสองสองคุณ สอง มาเด็กแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะปลดก่อนนี่ เห็นป่ะ มาแล้ว เดี๋ยวคอยย่ามไปผลเลย ด่างตัวนี้เขาย่ามเรียบร้อยเลย นี่ เขาสิมาด่างตัวนี้อีก โอ้ด่างตัวนี้คือว่า หมานอยู่บ่ด่างตัวนี้ขี้เหงื่อหลายแท้บาด คือบ่ละบาด นี่ได้ขี้เหงื่อเหมาะ น้ำบกป่า อืม โอ้ปลาบูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาบูโอ้ อันนี้ปลาบูอันนั้นปลายังไง ถือกันพี่น้องเอ้ย ปลาบูกับ ปลาอันนี้ปลาขาวปลาปาก เดี๋ยวสิปลดก่อน ถือว่าสิคอยย่ามไปหอบพุ่นอีกพี่น้องเอ้ย ถือว่ามัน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  มีลายด่างเขาย่ามย่ามไปพุ่นอีกตอนนั้นเขาย่ามแล้วเรียบร้อยเขาสิมาตัวนี้อีก มีลายอีกมีอีก สามด่าง ไป ต่ออีก โอ้แต่ขี้เหงื่อเพราะว่าน้ำบกปลาเนี่ยก็ขี้เหงื่อเต็ม ตอนกูแล้วสิลำบากพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อมันหลาย อืม ปลายังเนาะ อืม ได้อีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ไปต่ออีกยามไปเท่าละหน่อย เออนี่มีน้ำนี่ก็ว่าเลย อืมปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาดุกอีกแล้วนี่นี่ ปลาดุกอีกแล้ว นี่ ปลาดุกปลาดุก โอ้อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อน ปลาดุก นี่ ได้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ปลาดุกปลาดุกเดี๋ยวสิปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตัวใหญ่ๆเด้อปลาดุกนี่แขนสำแขนพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิปลดก่อน ไปต่อพี่น้องเอ้ย เพราะเขายามมาใกล้เติบ นี่ โอ้ปลาอย่างดีเนาะปลาดุกอีกแล้วนี่ โอ้ปลาดุกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยใช้สืบไปขึ้นนี่ ปลาดุกอีกแล้วนี่ ปลาดุกปลาดุก ตัวสุดแต่หันมอง ปลาดุกอีกแล้วนี่ ปลดก่อน ไล่เติบ เดี๋ยวสิ ไปย่ามอีก มีหลาย ปลาหลายเติบพี่น้องเอ้ย พอได้กิน มาลุ้นต่ออีกพี่น้องว่าสิได้หรือบ่ได้นี่ โอเค เดี๋ยวสิไปปิ้งไปจีโอ้ หาเก็บบักถั่วบักหุงมาตำกินกับก่อน ตำบักหุงกินกับโอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย แถวนี้ น้ำปลา ดอนหน้า โอ้ได้ได้ซื้อพี่น้องเอ้ย ถืออยู่นี่ โอ้ตัวใหญ่เติบ ตัวใหญ่เติบ โอ้สองอันนี้ปลาคอ ปลาคอ พี่น้องเอ้ย ถือว่าถืออยู่ ตัวนี้ปลาคอ ตัวนี้ปลาปาก นี่ เพราะว่ามองข้างโคกเบิดแล้วไปพู ข้างโคกเบิดมอง เดี๋ยวก็สิไปเบิ่งต่ออีกเดี๋ยวจะมาปลดเพราะว่าเฮาสิ กุมอง คะแนนแต่บ่มีกระปู มีกระปูนี่ตาย โอ้คันเบาแล้วก็เห็นเพิ่นโลด นี่ มองกระปูนี่โอ้กัดมองเพิ่นแต่ <coughs> โอ้ปลายังพี่น้องเอ้ย ปลาดุกบ่จักปลาดุกนี่เพิ่นโอ้ ปลาใหญ่ๆนี่ เห็นอีกแล้ว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย หลายเติบมองตัวนี้ อืมปลาปาก ปากใหญ่ กับปลาดุกเออปลาน่ะปลาคอ เบิดปลานี่แต่หลายเติบ นี่ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย นี่ โอ้สิมาปิ้งตำบักหุ่งแซ่บๆก่อนมื้อนี้ นี่ปลาดุกยังก็ได้พี่น้องเอ้ยหมานมื้อนี้หมานสุดท้าย เดี๋ยวสิมาเผาจีตำบักหุ่งกินกับตำบักหุ่งโอ้ยแซ่บบักหุ่งอยู่โกกนี่ก็ใหญ่เลยเดี๋ยวพี่น้องเด้อได้ปลาดุกมาประมาณสามตัว เดี๋ยวสิมาจีมาปิ้งก่อน ตัวนี้ที่ถึงแต่คืนนี้ แซ่บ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 